ไปกางเต็นท์แบบนอน cot หรือนอนบนเตียงสนาม จะเป็นยังไงบ้าง จะนอนได้ไหม พกพาง่ายไหม กางง่ายหรือเปล่า นอนสบายไหม เหมาะกับใครบ้าง ราคาแพงไหม มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนถามเรามาเยอะมากเลยค่ะ วันนี้พวกเราก็เลยจะมารีวิว การไปกางเต็นท์แบบนอน cot จากประสบการณ์จริงของพวกเราเลยนะคะ วันนี้เรามากับเต็นท์ Vidalido Floating Tent ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชม เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราวิถีคนชอบเที่ยว Number สองสอง ด้วยนะคะ
มาค่ะ วันนี้เราจะมากางเต็นท์ เราจะมาแบบนอน cot นะคะ floating tent ของ Vidalido ค่ะ เรามีสองแบบเลยวันนี้ ก็คือว่าเรามีแบบเอ่อที่เป็น flysheet ธรรมดา รุ่นธรรมดากับรุ่นตัวเสริมนะคะ ตัวเสริมที่เขาจะเป็นเหมือนตัวด้วงอะค่ะ ตัว inner ตัว inner ตัวนี้ น้ำหนัก inner จะ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะคะ flysheet จะน้ำหนัก หนึ่ง กิโลนี่ ขนาดจัดเก็บ ของเขาประมาณนี้ เรามาสองชุดเลย วันนี้เราก็จะมากับเตียงสนามเป็นสองแบรนด์เลย ก็คือแบรนด์ของ Mountain Hiker ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ F มาจากเอ่อ ในแอปส้มเนาะ ตอนนี้ก็ไม่มีแบรนด์เนาะ น้ำหนักของตัวน้องเขาจะอยู่ประมาณ สามกิโลค่ะ นี้ น้ำหนักโดยรวม สามกิโล สำหรับตัว Floating Tent นะคะ กางง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกางกันเลย วันนี้ที่เรามานะคะ พื้นเป็นทรายเนาะ เดี๋ยวเราจะกาง cot ก่อน หรือว่ากางเตียงสนามก่อนค่ะ ไปไปกางเตียงสนามกันค่ะ ค่ะ รุ่นนี้จะมีขาอยู่ สิบสอง ขานะคะ แล้วก็ นี่ นี่ใส่แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ใส่ให้มันเป็นโค้งอย่างนี้นะคะ
ต่อมาเรามาประกอบโครงเสายาวกันเลยค่ะ มีทั้งหมดสองชิ้นนะคะ โครงเสายาวสองต้นนำมาใส่กับผ้าแบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ผ้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่โครงของเตียงกันเลยค่ะ
นี่ นี่ใส่โอเค เรากาง cot เสร็จแล้วนะคะ เตียงสนามตัวนี้รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะคะไปเดี๋ยวเราไปใส่ inner กันต่อเลย โอเคอ่ะ ในถุงเขาก็จะมีตัว inner ค่ะ แล้วก็ในถุงนี้ก็จะเป็นเสา เสาของ inner ค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาประกอบเสากันค่ะ นี่โอเค ได้แล้วหนึ่งข้าง อีกหนึ่งข้างนะคะ มา ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะปูผ้า inner ก่อน แล้วค่อยใส่เสาที่หลัง โอเค ปู inner เลย ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีที่ใส่กับเตียงสนาม นี่ เราใส่เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเสามาใส่กัน เราจะเสียบเสาสองข้างใส่กันไว้ก่อน แบบนี้เลย นี่ หนึ่งข้าง เดี๋ยวไปใส่อีกหนึ่งข้างนะคะ มา ข้างนี้ก็จะใส่ยากหน่อย จับตรงๆนะคะ นี่ แบบนี้เลย โอเค พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาใส่มุมเสาทั้งสี่มุมเลยค่ะ ตรงนี้ นี่ ใส่แบบนี้เลยค่ะ โอเค ส่วนอีกหนึ่งด้านนะคะ นี่เราก็จะดึงเข้าไปแบบนี้ เพื่อที่จะมาใส่อีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ นี่ ข้างนี้ก็ใส่ไปเลย นี่ ได้แล้ว เสร็จแล้ว เราก็จะมาเกี่ยวตะขอนะคะ เกี่ยวตะขอให้ครบทุกอันเลย อืม เสร็จแล้ว นี่ ก็จะได้เป็นตัว inner กับตัว cot แบบนี้เลยค่ะ โอเค ตัวนี้จะเป็น flysheet รุ่นธรรมดานะคะ นี่ เขาก็จะมีตัว นี่เป็น flysheet ตัวนี้ แล้วก็ในถุงเล็กๆ เขาก็จะมี เอ่อ สมอบกมาให้ นี่เป็นแบบนี้ สอง สี่ หก หกต้นค่ะ แล้วก็เชือกอีก สองม้วนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ flysheet กันค่ะตัว flysheet นะคะ เขาจะเป็นมุมไว้ให้อยู่แล้วเนาะ ตรงตะเข็บอย่างนี้จะเป็นโครงเสาเลย ก็ใส่ง่ายค่ะ นี่ด้านข้างเขาก็จะมีคำว่า Vidalido อยู่ แล้วก็จะเป็นหน้าต่างตรงนี้ ก็คือด้านข้างของเขาเนาะ อ่ะ เราจะมาติดตะขอนะคะ ตรงนี้ค่ะ ติดเข้าไปเลยข้างล่าง นี่ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดึงอีกทีนึง เราต้องไปดึง ส่วนด้านหน้ากับด้านหลังก็จะเหมือนกันเลยนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เขาก็จะมี นี่ มีตีนตุ๊กแกตรงนี้ แล้วก็ลูกซิปเปิดตรงนี้เลย นี่ ลูกซิปเลย ม้วนพับเก็บก็ได้นะคะ ม้วนพับเก็บไปเลย แล้วก็จะมัดเชือกหกเส้นเลยนะคะ แล้วก็ดึงเชือกนะคะ แล้วก็ตีสมอบกเลยทั้งหน้าหลังเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ภายนอกจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีซิปเปิดหน้าหลังนะ เดี๋ยวเราไปกางอีกตัวหนึ่งก่อน ตัวที่เป็นตัวเสริมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าภายในจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มา เดี๋ยวเราจะมากางตัว flysheet flysheet ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมนะคะ นี่ เขาก็จะมีในถุงก็จะมีตัว flysheet อย่างนี้ค่ะ ส่วนในถุงก็จะมีเสา ตัวนี้เป็นเสาของด้านหน้านะคะ นี่ก็ใส่อย่างนี้เลย นี่ โอเค แล้วก็ ก็จะมี สมอบกมาให้ค่ะ สอง สี่ หก สี่ หก เจ็ดตัว สมอบกเจ็ดตัวค่ะ แล้วก็มีเชือก ก็จะมีเชือกยาวนะคะ หนึ่งเส้นเลย นี่เอาไว้ใส่กับเสาด้านหน้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่กัน ด้านยาวเนี่ยนะคะ นี่ตรงนี้ ด้านยาวจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ นี่ คำว่า Vidalido นะคะ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นรอยตะเข็บ ด้านข้าง สังเกตง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็นี่เขาจะมีตะขอเกี่ยวนะคะ นี่เกี่ยวกับตัว inner ค่ะ ด้านล่างตรงนี้เลย นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้เลย นี่เกี่ยวอย่างนี้ เกี่ยวให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ไป ตีสมอบกนะคะ ทั้งสี่ เอ่อ ด้านหลังก่อนนะคะ สามมุม กลาง แล้วก็ซ้ายขวา ส่วนด้านหน้านะคะ นี่เรามาใส่เกี่ยวกับเสาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เชือก ใส่แบบนี้ อ่ะ ตั้งเขาขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปตีสมอบกกัน นี่ ตีสมอบกทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่ แล้วก็ดึงเชือกตึงๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว flysheet ตัวเสริมนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น flysheet รุ่นธรรมดาค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนราคาก็ต่างกันนะคะ ตัวของตัวเสริมเนี่ยจะแพงกว่าตัวธรรมดาเนาะ แต่ต่างกันอยู่ประมาณหลักร้อยค่ะ ไม่ต่างกันมาก หลังของตัวเสริมนะคะ ตัวนี้จะปิดมิดชิดเลยค่ะ ปิดมาถึงนี้เลย ปิดมาถึงพื้นเลย ก็จะมีความแตกต่างเนาะ ส่วนตัวรุ่นธรรมดาเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นเปิดแบบนี้เลย นี่ จะพื้นไม่ถึง เอ้ย จะไอ้ผ้าจะไม่ถึงพื้นเนาะ นี่จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของรุ่นธรรมดากันค่ะ ไปเลย นี่เขาก็จะมีนี่ตีนตุ๊กแกตรงนี้เนาะ ก็รูดซิปขึ้นมาอย่างนี้เลย ถ้าเราจะเปิดนี่ค่ะ แล้วก็ม้วนพับเก็บนี้ หรือว่าจะรูดเก็บแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เปิดแบบนี้เลย โอเค หรือว่าอีกก็จะเป็นเหมือนกันเลยนี่สามารถรูดแบบนี้ นี่เปิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ม้วนพับเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ เก็บได้เหมือนกันทั้งสองด้านเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย ส่วนสเปคของเต็นท์รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขึ้นให้ตรงนี้เนาะว่าความกว้างยาวเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเมย์ขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ซิปก็จะมีสองซิปนะคะนี่เดี๋ยวขึ้นแบบนี้ได้เลย นี่ แล้วตรงนี้ตรงมุ้งตรงนี้นะคะ สามารถม้วนพับเก็บแบบนี้ได้ นี่เขามีตะขอไว้ให้เกี่ยวตรงนี้ค่ะ นี่ เหรอ ก็จะมีมุ้งด้านหลังเหมือนกันค่ะ นี่สามารถเปิดรูดซิปแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ นี่เหมือนกันเลยด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านในนะคะ นี่มีช่องไว้ให้ใส่ของด้วยนี่ ตรงนี้มีทั้งสองข้างเลยนะคะ ซ้ายขวา ส่วนด้านบนนะคะ มีตะขอแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านซ้ายขวาเลยไว้ให้เกี่ยวพัดลมเกี่ยวไฟเนาะตรงนี้ค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่มีช่องระบายอากาศด้วย เราเปิดไว้แบบนี้เลยเด้อนี่ มีทั้งสองด้านเลยนะคะ มาปูที่นอนกันค่ะ เราใช้ ถุงนอนของโมบินะคะ โอเค แล้วก็จะใช้หมอนของ Nature High ค่ะ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมี นี่ ถุงนอนไว้รองนอน ตัวอีกอีกถุงนอนอันนึงก็จะเอาไว้ห่มค่ะ ก็มีหมอน แค่นี้เลย แล้วก็ รูดซิปปิด เสร็จแล้วอ่ะ ไปไปดูอีกตัวหนึ่งกัน ตัวนี้จะเป็นตัว Canopy เนาะ ก็คือตัว Flysheet ตัวเสริมนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมี tarp ยื่นไปให้แบบนี้เลย ก็จะเป็นร่มตรงนี้ สามารถแบบสาย Solo อย่างเงี้ย ไปคนเดียวสบายเลยค่ะ ขนาดตัว inner อะไรก็เหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะ กับตัวธรรมดาค่ะ คราวนี้ สวยทั้งคู่เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็กางเต็นท์ทั้งสองแบบเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็สวยทั้งสองแบบเลยเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน ส่วนรายละเอียดของเต็นท์ทั้งสองหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ใส่ไว้ให้ค่ะ ด้านซ้ายขวาเลย ความแตกต่างเป็นยังไงเนาะ
จากที่เราได้ใช้งานถือว่าโอเคเลยนะคะ กางง่ายนอนสบายค่ะ สำหรับตัวเมย์เอง เมย์คิดว่าเต็นท์รุ่นนี้สามารถใช้ได้กับทุกคนเลยนะคะ อยู่ที่ความชอบของเราค่ะ แต่ถ้าหากเป็นสาย Solo ยิ่งเหมาะเลยค่ะ สาย Biker ก็เหมาะนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักไม่เยอะ พกพาง่ายค่ะ
สำหรับการรีวิวเต็นท์ของพวกเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเรารีวิวผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ว่าพวกเราก็ใช้จริงเนาะ อันนี้ก็ เราซื้อมาใช้เองเลย เพราะว่าเราเห็นว่ามันสวย ถ้าชอบคลิปของพวกเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ วิถีคนชอบเที่ยว นัมเบอร์ สองสอง ทั้ง สาม ช่องทางเลยค่ะ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ